Cantona ร้อยหกกับลูกากูร้อยสามเนี่ยเห็นไหมครับฝีเท้ามันเท่ากันเลย Cantona ร้อยหกแต่ฝีเท้าเท่ากัน get ไหมนั่นแหละ Cantona หมุนหนึ่งที แล้วก็ซัดลูกนี้เรียบร้อยฮะเอาลูกากูตอกหนึ่งทีเอาดิคู่ของเขามาเอาดิลูกากูปั่นลูกนี้เรียบร้อยฮะ Cantona จ่ายมาลูกากูหัวแดงแดงหัวแดงแดงตอกไปเอาไงเอาไงฮะโอ้โหดูโอ้โหดูฮะจังหวะนี้ อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะหลายคนแบบถามเข้ามาเยอะมากหลังจากที่ผมทำรีวิวแผนรีวิวทีมรีวิวอะไรต่างๆนานาไปก็ตามนะหลายคนเห็นนักเตะตัวนี้ก็อยากให้รีวิวตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะตอนนี้เดี๋ยวมาพูดถึงคอมเมนต์หนึ่งก่อนนะครับหลายคนได้ถามเข้ามาแบบมันเป็นคำถามที่ถามเยอะที่สุดแล้วเอามารวบรวมไว้ที่คลิปนี้แล้วกันนะ ถามว่า Cantona ดีไหม <laughs> ให้ผมตอบยังไงดีฮะ ผมบอกว่าดีแล้วกันดีแล้วกันเพราะว่านางเก่งอยู่นะครับเขาเก่งอยู่แต่วันนี้จะมาพูดถึงตำแหน่งก่อนตำแหน่งที่เขาเล่นน่ะแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นกองหน้าแต่ว่าหลายคนก็ แผนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนเล่นหน้าเดี่ยวบางคนเล่นหน้าคู่นะครับบางคนหลายถามว่าเอาเล่นหน้าคู่อย่างเงี้ย Cantona เล่นคู่ใครดีนะครับเล่นฝั่งไหนดีนะฮะหรือบางคนเล่นหน้าเดี่ยว Cantona ดีไหมต้องบอกว่ามันใช้ได้เลยแหละนะครับแล้วก็เล่นได้ยาวๆด้วยนะสำหรับ Cantona อ่าเนี่ยเป็นอ่า การ์ดแปดบิตอะหรือการ์ด Retro Star นะมันเป็นการ์ดแปดบิตตัวนี้มันก็โอเคอยู่นะเป็นการ์ดที่ใช้ได้เลยแหละอ่าไม่รู้ว่าจะมีหลุดโผล่มาในการ์ดอ่าบัลลงดอร์หรือเปล่าอันนั้นต้องไปรอดูกันอีกทีนะเพราะว่าการ์ดมันอัปเดตมาเรื่อยๆมันไม่มีบอกล่วงหน้าด้วยนะบางทีก็มาเซอร์ไพรส์พอสมควรอ่ะเนี่ย stat คร่าวๆของอ่า Cantona น่ะเม็ดส้มผม train มาแค่ยี่สิบหกเองนะก็ได้ฝีเท้าแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่การยิงหนึ่งร้อยสามสิบสามมาที่เหลือแล้วก็ไม่ต่างจากตัวอื่นมากมายนะที่ที่สำคัญก็คือมีอ่าคุณสมบัติติดตัวเยอะมากแล้วเอาไปเล่นโหมด manager มันค่อนข้างเก่งนะครับสำหรับ Cantona เรียกว่าคุ้มทั้งสองโหมดเลยนะครับใครจะเล่นอ่ะวันนี้ ผมมาลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับ Cantona เป็นหน้าคู่ Cantona คู่ใครก็เก่งฮะ มาดู อ่ะอย่างผมมีอ่ะตอนนี้ผมมีอ่าลูกากูอยู่นะลูกากู มันก็เก่งลูกากูก็เก่งนะสำหรับผมผมเรียกว่ามันเป็นตัวที่เล่นได้อะแต่มัน ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะมันอยู่ที่คนถนัดอะบางทีบางคนเล่นตัวแบบไม่ได้ไม่ได้อ่าไม่ได้ใหม่อะไรมากก็ยังก็ยังเล่นเก่งมากบางทีก็ยังเอาไม่อยู่เหมือนกันนะความเร็ว stat นี่ไม่ต้องแทบไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอ่ะ Cantona ร้อยหกกับลูกากูร้อยสามเนี่ยเห็นไหมครับฝีเท้ามันเท่ากันเลย ฮะลูกากูเลสส้มเดนสามสิบฝีเท้ามันเท่ากันเลยนะครับลูกากูเนี่ยลูกากูแค่ร้อยสามเนี่ยลูกากูแค่ร้อยสาม Cantona ร้อยหกแต่ฝีเท้าเท่ากัน โอเคไหม get ไหมนั่นแหละนะครับก็คือเอาวันนี้ไม่ต้องพูดถึง stat แล้วกันพูดถึงว่าเอามาเล่นคู่หน้าจะเล่นดีไหมเดี๋ยวไปเล่นดูในเกมแล้วกันนะครับวันนี้จับอ่า Cantona ยืนมาด้านขวานะครับแล้วก็ลูกากูด้านซ้ายส่วน ตัวประกอบที่เหลือ <laughs> ตัวประกอบเขาบอกเรียกตัวประกอบนะนักเตะที่เหลือก็ใครก็ได้นะครับมาดูแค่คู่หน้าเป็นหลักแล้วกันนะครับว่าจะต่อบอลกันดีไหมหรือว่าเล่นเข้าขากันดีไหมนะครับแต่ผมบอกไว้เลยว่าลูกากูเอ้ย Cantona <laughs> เล่นคู่ใครก็เก่งนะครับอ่ะไปดูกันในเกมฮะ มาลงไปใน rank กันเลยฮะ มาดูนะว่าจะได้แค่ไหนนะเพราะว่า rank ก็โอ้โหเจอ เก้าแสนสอง ของผมก็อยู่แค่ เก้าแสนหนึ่ง เองนะครับยังไม่ได้ไปขยับเขยื้อนไปไหนเลยนะครับอยู่กับหลักๆรีวิวเราจะให้ rank สูงไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมันรีวิวยาก <laughs> โอเคไหมตามนั้นนะฮะ อ่ะของเขาก็ Cantona เหมือนกันนะแต่ว่าเล่นเป็นแผน สี่สามสาม เนี่ยดูไปเลยดูฝั่งตรงข้ามไปด้วยเลยนะว่า Cantona หน้าเดี่ยวกับ Cantona หน้าคู่อย่างเราอันไหน work กว่ากันนะครับมาลองดู นะที่ไหนที่สุดก็อยู่ที่คนเล่นด้วยนะฮะ
Tengas la voz en condiciones óptimas.
ไป
Creo que nos espera un partido intensito.
ฝั่งเขามีซีดานด้วยนะ ฝั่งเรายังใช้นักเตะตัวเก่าๆอยู่นะครับแต่ก็ก็จะพอเล่นได้นะครับไม่ติดอะไร อือหือหลุดแล้วฮะ
Pasarla y evitar líos.
เคียซ่าครับ ปีกลิเวอร์พูลอือหือไม่รอดฮะ เนี่ยมันอยู่ที่จังหวะฮะนักเตะทุกตัวอยู่ที่จังหวะ มาลูกากูจ่ายไปที่ Cantona โอ้โหจะตอกฟาวไหมเนี่ย ได้อยู่โอ้โหให้ฟาวไหมโอ้โหให้ฟาวด้วย
Falta para el Manchester
ที่จริงมันน่าจะใกล้กว่านี้ถ้าใกล้กว่านี้นะปั่นไกลๆได้เลยนะ วีล่าส่งกลับไปที่มารินี่มารินี่หาช่องโดส่งเข้ากลางได้ไหมปั๊บมาที่อาโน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 เม็ดเขียวอยู่เลยนะเนี่ยปั่นดู เอ้าอาโน อาโนปั่นเข้าเฉยเลยฮะ โอ้โหจะรีวิว Cantona นะแต่อาโนมา อืมดูดิดูดิ
Ahí tenemos el gol repetido.
โอ้โหดู
No me puedo explicar por
โหลูกแม่งปั่นลูกมันโค้งจัดเลยอะ
fuerza al balón.
อาโนนี่ไม่น่าเลยยิงฟรีคิกเก่งผมให้โนหนึ่งเลยนะการยิงฟรีคิกสำหรับตอนนี้นะ อาโนนะ
Manchester United después de recibir el gol. Veremos
แบ็คขวาลิเวอร์พูลนะครับ เล่นตำแหน่ง อาร์ บี ค่อนข้างที่จะดี
Pirlo.
ไปฮะเดอะบอย จ่ายมา Cantona หมุนหนึ่งที แล้วก็ซัดลูกนี้เรียบร้อยฮะ Cantona ฮะ คมคม ไม่มีอะไรมากฮะคมคมเลยลูกนี้ ดูภาพฉายอีกทีฮะ จังหวะนี้ฮะหมุนตัวไหมแล้วก็ ป๊าบเลยขวาฮะเน้นๆนะฮะ
Mira hacia adelante y echa
มาได้ลูกแรกของ Cantona แล้วนะลูกแรกไม่นับนะ <laughs> ลูกแรกถือว่าทำเกมไปเพราะว่าเราเล่นแรงเนาะต้องเอาต้องเอาแต้มนิดนึงละอะ ไปเวียร่าเวียร่าไม่มี skill นะต้องต้องเล่นดีเอาลูกากูตอกหนึ่งที เอาดิเอาดิคู่ของเขามาเอาดิลูกากูปั่นลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้โห ลูกรักฮะลูกรัก <laughs> โอ้โหผมใช้มาอย่างยาวนานนะลูกากูหลายหลายคนดูคลิปก็จะเห็นตลอดนะว่าผมใช้ตัวนี้โอ้โหดูโอ้โหเมื่อกี้นี่หักหลอกนี่สตัมนี่คือหงายหลังไปเลยนะ <laughs> โอ้โหหลอกกันเองซะแล้วนะ แมนยูทั้งคู่ อดีตเคยอยู่แมนยูทั้งคู่ ตำนานนะ ไม่รู้ว่ากูยังอยู่นะ เอาฮะ
Y parece fácil, ¿eh?
ผ่านอาโนได้หรือเปล่าอาโนอือหือนี่ไงฮะอาโนยากผมบอกเลยตัวเนี้ยใครที่ได้มาตอนนั้นน่ะ เอามาตีบวกเล่นนี่เอาละฮะลูกากูอื้อหือล้มฮะหัวเหลืองๆนาทีสามสิบหกอยู่เลยทำไมเหลืองเร็วจังวะ
Buen balón para Kvaratskhelia.
เอา มาครับเปโร่ฮะ อือหือ มาเวียร่า อือ เวียร่ามันเหมือนยังไงวะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆไงแล้วผมเล่นไม่ค่อยเป็นว่ะเวียร่าเฮ้ยเสร็จแล้วลูกเนี้ย โอ้โหเกือบ ดูไปแล้ว Cantona ส่งให้ลูกากูลูกากูจ่ายกลับที่ Cantona Cantona ตอกอีกทีแล้วไปได้ไหมฮะลูกนี้หลุดยาวๆไปฮะแล้วซัดไปลูกนี้อ้าวเดี๋ยวนะกดส่งแล้วกูไปกดส่งทำไมวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหแล้วเวียร่าปัดชนคานนะฮะ คือไปจนถึงแล้วแล้วก็กดส่งไง โอ้กดส่งจนชินไงฮะนี่ระวังนะบางทีหัวสมองเราสั่งให้ทำแต่ว่านิ้วเราไปอีกอย่างหนึ่งฮะ นี่แหละความหมายความหมายมันเปลี่ยนนะ
Que ha conseguido en el primer
ไปรู้ก็โดนชนนะตรงนี้
Cantona.
อืม อาโนอืมเอาไงโลลงบองโลลงบองโลลงบองดึงเสื้อไว้โลลงบองดึงเสื้อไว้ อือเรียบร้อยเลยลูกนี้เขาเปิดปั๊บอือ เขาลัสกิเลียฮะเซฟยาก คาวารัสยิงลูกอย่างนี้ ลูกมุมนั้นมันเป็นมุมบั๊กนะส่วนมากมันยิงไม่ค่อย ยากอ่ะมันรับยากอ่ะ มาตอนนี้เราครองบอลไว้ก่อนนะนำอยู่สามหนึ่งเรียกว่ากดดันเข้าไปก่อน ยาย่าตูเล่ฮะโอ้โหจ่ายยาวมาฮะมาแล้วครับ Cantona ฝั่งเขา Cantona เอาอยู่เอาไม่อยู่ละโอ้โหแล้วเรียบร้อยฮะเซต Cantona ฝั่งเขาฮะ เอาไม่อยู่ฮะ เอาไม่อยู่จริงๆฮะเนี่ยแหละผมบอกว่ามันดีมันเป็นกองหน้าที่ดีนะตัวหนึ่งเลยนะสำหรับ Cantona เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนฝั่งก่อน อ่ะให้ Cantona มาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ลองดูฮะบางทีเกมมันไม่คืบเกมมันไม่เดินบางทีไม่เห็นตัวไหนก็ลองเปลี่ยนฝั่งดูฮะ เปียร่าจ่ายไปติด มา มาที่ Cantona เห็นลูกากูหลุดไปอย่างนี้แล้วไงครับตอกลูกนี้ พลาดฮะ แม่ถ้าตอกหลุดเมื่อกี้นี่ได้ประตูเลยนะ มาเนี่ยบอยจ่ายมาที่เปโรเปโรจ่ายมากลับมาที่ Cantona สองลูกนี้ได้ไหมไม่ได้วะโอ้โหจะหาช่องแต่ว่ามัน จับบอลยาวไปนิดนึง อือ โรลองบองนี่ไงฮะเข้าบอลแบบดูเดือดต้องโรลองบอง ไป Cantona โอ้โหติดนิดเดียวมาได้อยู่หมุนอีกที หักหลบหามุมก่อนหามุมก่อนเข้ามาข้างในได้ไหมจ่ายมาที่เวล่าเวล่ายิงหน่อยโอ้ ฉลับฮะลูกนี้ เสียจังหวะไปนิดนึงฮะ มา เปโร่มงกลับมาก่อนฮะเมนดี้จ่ายไปไกลก่อนโอ้โหไม่น่ามงใช้เท้าได้ไหม เมนดี้เมนดี้เอาเมนดี้ไปดีกว่าเอาเฮ้ยเข้าในเหรอได้ Cantona จ่ายมาลูกกูหัวแดงแดงหัวแดงแดงตอกไปเอาไงเอาไงฮะโอ้โหดูโอ้โหดูฮะจังหวะนี้ เรายิงลูกนี้โอ้โหแล้วติดเซฟฝั่งดีเกอาโอ้โหแล้ว เขาใช้ประตูเดียวตัวเดียวกันกับเราปะเนี่ยเหนียวจังเลย เปิดลูกโมงโลลองบองตัดลูกนี้เรียบร้อยฮะแล้วเป็นโลลองบองโมงให้ลูกสุดท้ายฮะ โอ้โห เกือบไม่รอดฮะ จริงๆก็นำอยู่ แม่จากอยากได้ฟิวนะพูดถึงนะ เอาฮะ Cantona เหลืองแล้วก็ลูกากูนี่แดงแจ๋ๆไปเลยฮะนาทีเก้าสิบแต่ว่ามันก็หมดแล้วมันเล่นได้จนจบอะฮะ อ่าคือการที่เราเอานักเตะยิงนี่เกินสองลูกมันก็หัวแดงแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับพลังงานที่วิ่งทั้งสนามนะส่วนมากก็จะเป็นที่การยิงนะครับถ้าเรายิงมันก็อาจจะจบเร็วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงหมายถึงตัวนักเตะนะครับ skill พลังงานมันก็จบเร็วอ่ะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับอ่า Cantona คู่ใครก็ได้นะครับวันนี้จัดลูกจัดคู่ลูกากูไปเลยแล้วกันลองดูครับว่าอยากให้ผมเอา Cantona ไปคู่ใครก็ลองคอมเมนต์ดู ถ้า <laughs> เกิดมีคู่ก็จะเอามาคู่ให้นะครับจบสกอร์ที่ สี่สอง โหได้เป็นหมื่นเลยเหรอ ได้เสียได้เสียได้เสีย โอเคฮะก็ประมาณนี้ฮะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการจับลูกากูมายืนคู่กับ Cantona นะครับหลายคนถามมาแล้วว่า Cantona ดีไหมผมตอบอย่างนี้เลยว่ามันดีมากและคุ้มค่ามากนะครับจำเป็นต้องไปร่างใหญ่ๆร่างบัลลงดอร่างอะไรที่เร็วๆไหมอย่างที่ผมเทียบไปดูนะฮะลูกากูมา โอ วี อาร์ อ่าร้อยสามมาอัพเม็ดส้มเนี่ยวิ่งเท่ากันกับร้อยหกนะฮะมัน มันพูดยากผมบอกตรงว่าพูดยากเรื่องความเร็วเรื่องอะไรบางที stack เร็วมากวิ่งไม่ทันกองหลังก็มีนะครับใครเห็นด้วยกดไลค์กดหนึ่งกดเมนต์กดบวกกดทุกอย่างให้เป็นคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับอยากดูคลิปแบบไหนคอมเมนต์ด้านล่างมานะครับแล้วเราเยอะแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ลกหน้าจอเปล่านะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากฝากทุกคนนะที่รับชมมาถึงตรงนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง <laughs> เอาละสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ